สุริยนต์ยามสน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก เรื่องราวที่กำลังเรียกว่าเป็น Talk of the Town เลยก็ได้นะคะ ในวงการเพลงลูกทุ่งไทยตอนนี้ กับปรากฏการณ์ของศิลปินเด็กหญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ก้าวขึ้นมาสร้างความเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วมากๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ โดยอิงจากบทความที่น่าสนใจชิ้นหนึ่ง ชื่อว่าต้นข้าว สุปรียา ปรากฏการณ์ลูกทุ่งแห่งปี 2025 นะคะ ซึ่งเขาก็รวบรวมมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับเส้นทางของน้องเขาไว้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจเรื่องราวของน้องต้นข้าว สุปรียาเด็กหญิงวัยเพียง 13 ปี ที่ตอนนี้กลายเป็นชื่อที่หลายคนคุ้นหูไปทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ล่าสุดเลยเพิ่งคว้ารางวัลใหญ่มาด้วย เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะทำไมเรื่องของเธอถึงน่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วมันสะท้อนอะไรให้เราเห็นบ้าง แล้วก็คงต้องเปิดประเด็นด้วยข่าวใหญ่ที่ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์กันทั้งวงการเลยนะคะ ด้วยคะแนนโหวตที่สูงถึง 45%เลยทีเดียว ซึ่งอันเนี้ยเป็นการพลิกแซงหน้ารุ่นพี่ที่เป็นตัวเต็งมาตลอดอย่างคุณไรอัล กาจบัณฑิต ไปแบบเหนือความคาดหมายมากๆเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ผลรางวัลที่ออกมานี่สร้างความฮือฮามากจริง ๆ ค่ะ ต้นข้าว สุปรียา เด็กสาววัย 13 จากเวทีดวลเพลงชิงทุน ชนะด้วยคะแนน 45%มันเป็นการพลิกเกมที่แบบว่าน่าทึ่งมาก แซงศิลปินรุ่นพี่อย่างคุณไรอันซึ่งมีฐานแฟนคลับแน่นมากแล้วก็นำมาตลอด อะไรคือเบื้องหลังคะเนี่ย
ครับ ผลคะแนนครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็ถูกพูดถึงเยอะมากจริง ๆ ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลข 45%ที่เราเห็นกันนะครับ ในวงการหรือในหมู่แฟนเพลงเนี่ยเขาพูดกันเลยว่าเป็นชัยชนะของหัวใจ
อืม ชัยชนะของหัวใจ
ครับ มันสะท้อนความรู้สึกร่วมของคนจำนวนมากจริง ๆ การที่ศิลปินที่ถือว่ายังใหม่มากๆ อายุแค่ 13 ปี สามารถก้าวขึ้นมาเอาชนะ ศิลปินที่ดังมีชื่อเสียง แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆ ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาเลยครับในวงการเพลงบ้านเรา มันบ่งบอกถึงพลังบางอย่างที่มันอาจจะนอกเหนือไปจากกลไกการตลาด หรือฐานแฟนคลับแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ ยิ่งพอเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของน้องต้นข้าวยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ เด็กหญิงจากกาญจนบุรีที่ชีวิตก็ไม่ได้สบาย เริ่มต้นร้องเพลงจากการเปิดหมวก
ครับ เปิดหมวก
ใช่ค่ะ ร้องเพลงตามที่ต่างๆ กับคุณย่า ได้รายได้วันละแค่ 200-300 บาทเท่านั้นเอง
อือหือ
ลองนึกภาพตามนะคะ เด็กตัวเล็กๆ ร้องเพลงกับภาพของศิลปินดาวรุ่งที่ยืนบนเวทีใหญ่ระดับประเทศวันนี้ มันแบบโอ้โหเหมือนคนละโลกเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เรื่องราวในลักษณะจากดินสู่ดาวแบบนี้เนี่ยมันมีพลังดึงดูดใจผู้คนอยู่เสมอเลยนะครับ เพราะมันไปสัมผัสกับความหวัง ความฝันแล้วก็คุณค่าที่คนเราให้ความสำคัญ คือเรื่องของความพยายาม ความอดทน การไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวของน้องต้นข้าวเนี่ยมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบถ้วนเลย มันทำให้คนรู้สึกผูกพันทางอารมณ์ได้ง่าย รู้สึกเข้าถึง อยากเอาใจช่วย แล้วก็อาจจะมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตตัวเอง ผ่านเรื่องราวของน้องเขาด้วย มันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กคนหนึ่งร้องเพลงเก่ง แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหวังนะครับ
แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก คือความเร็วในการสร้างชื่อเสียงนะคะ ถ้าดูจากข้อมูลในบทความเนี่ย คือใช้เวลาแค่ประมาณ 7 เดือนเอง หลังจบรายการดวลเพลงชิงทุน
ครับ เร็วมาก
ชื่อของน้องเขาก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างแบบรวดเร็วมากจริง ๆ แต่ความเร็วที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มาเพราะโชคอย่างเดียวนะคะ ดูเหมือนว่าตลอด 7 เดือนที่ผ่านมา น้องเขาทำงานหนักมากจริงๆ
ครับครับ
รับงานโชว์ตัวตามที่ต่างๆ งานอีเวนต์เล็ก งานอีเวนต์ใหญ่ ไปจนถึงงานระดับประเทศ ทำให้ชื่อต้นข้าว สุปรียามันค่อยๆ ซึมเข้าไปในการรับรู้ของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้เข้าประกวดแล้ว แต่เป็นศิลปินจริง
การปรากฏตัวสม่ำเสมอ
ๆ ใช่ค่ะจำได้ว่าเหมือนเคยมีคนให้ความเห็นไว้เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง ประมาณว่า เออ เด็กคนนี้น่ารักนะ ร้องเพลงก็ดี แต่ยังดูเด็กไปหน่อย คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะดัง
ครับครับ
แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย โอ้โหคำพูดนั้นดูผิดคาดไปไกลเลยค่ะ กลายเป็นดาวรุ่งที่ทุกคนจับตามองไปแล้วค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันชี้ให้เห็นปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์หรือความน่ารักอย่างเดียว แต่มันคือความสม่ำเสมอ และก็ความขยันจริง ๆ ครับ การปรากฏตัวอย่างต่อเนื่อง การทำงานอย่างไม่หยุด มันสร้างการรับรู้ การยอมรับในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ คะแนนโหวต 45%จากไทยรัฐอวอร์ดเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่แค่กระแสชั่วข้ามคืน หรือไม่ใช่คะแนนสงสาร แต่มันคือบทพิสูจน์เลยว่า คนเขาสนับสนุนจริง ๆ จากทั่วประเทศ ที่เขาเห็นถึงความตั้งใจ ความสามารถ และก็ความพยายามต่อเนื่องของน้องเขาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
เป็นการสะสมความนิยมที่มาจากผลงาน และการทำงานหนักล้วนๆเลยครับ
มีประโยคหนึ่งในบทความที่ดิฉันว่าสรุปได้ดีมากเลย เธอไม่ได้ชนะเพราะชื่อเสียงหรือการโปรโมทจากค่ายใหญ่ เธอชนะเพราะความซื่อ ความตั้งใจและความจริงใจที่ส่งผ่านออกมาในทุกคำร้อง
คำนี้ดีครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลที่เราทราบกันว่าน้องเขาไม่ได้มาจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ไม่ได้มีงบโปรโมทมหาศาลเหมือนศิลปินดัง ๆ หลาย ๆ คน นอกจากเรื่องผลงานแล้ว ดูเหมือนว่าตัวตนจริง ๆ นิสัยส่วนตัวของน้องต้นข้าวก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนรักมากเลยนะคะ
ครับ
บทความพูดถึงความเป็นเด็กที่พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะยกมือไหว้ทุกคนที่เจอจนมีครูเพลงรุ่นใหญ่หลายท่านชมเลยนะคะว่า เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าชื่นชมแล้วก็หาได้ยากมากในรอบหลายปี
ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
สิ่งเหล่านี้มันจับใจคนได้จริง ๆ ค่ะทำให้นึกถึงคำพูดของน้องบนเวทีงานใหญ่ล่าสุดที่แฟชั่นไอซ์แลนด์เลยค่ะ ที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูก็ยังคือต้นข้าวคนเดิม หนูอาจจะไม่สามารถสัญญาได้ว่าจะเป็นนักเรียนหรือนักร้องที่ดีที่สุด แต่หนูจะพยายามทำให้ทุกคนเห็น ว่าหนูเป็นนักเรียนและนักร้องที่ดีที่สุดให้ได้
อืม
คำพูดที่ดูจริงใจมากๆ แล้วก็ถ่อมตัวแบบนี้ พอมาถึงวันที่น้องเขาคว้ารางวัลใหญ่ได้จริง ๆ มันเหมือนพิสูจน์คำพูดนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับครับ สิ่งที่น่าวิเคราะห์ในประเด็นนี้คือ ในยุคสมัยที่ภาพลักษณ์การสร้างกระแสมันมีความสำคัญมากในวงการบันเทิงเนาะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าความเป็นธรรมชาติ ความจริงใจ กลับเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย กรณีของน้องต้นข้าวแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ความถ่อมตน การวางตัวที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือความทุ่มเทให้กับศิลปะจริง ๆ สิ่งเหล่านี้มันสร้างความแตกต่างโดดเด่นขึ้นมาได้ครับ มันเหมือนเป็นคุณค่าพื้นฐานที่คนในสังคมเราจริง ๆ แล้ว ยังโหยหา ยังให้ความชื่นชมอยู่เสมอ แม้ในโลกที่มันหมุนเร็ว เต็มไปด้วยสิ่งปรุงแต่ง การได้เห็นอะไรที่มันจริงเนี่ย มันมีพลังดึงดูดมหาศาลเลย
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกโหยหาความเรียบง่าย ความดีงามในใจคนนะครับ เสียงสะท้อนจากแฟนเพลงเหล่านี้มันบ่งบอกถึงผลกระทบในวงกว้างที่เรื่องราวของน้องต้นข้าวสร้างขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือ เธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จับต้องได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่สำหรับเด็กๆ ที่ฝันอยากเป็นนักร้องนะครับ แต่รวมถึงผู้ใหญ่ด้วย ทุกเพศทุกวัยที่ได้เห็นตัวอย่างของการต่อสู้ ความพยายาม การรักษาความดีท่ามกลางความท้าทายต่างๆ
ค่ะ
เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าความฝัน การทำดีมันยังเป็นสิ่งที่มีค่าอยู่นะ ประการที่ 2 ชัยชนะครั้งนี้อาจจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งไทยก็ได้นะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
คือการที่ศิลปินรุ่นใหม่มาก ๆ โดยเฉพาะศิลปินเด็กที่มาพร้อมกับความสามารถจริง ๆ และที่สำคัญคือความจริงใจเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาท้าทาย แล้วก็ได้รับการยอมรับสูงมาก เคียงข้างหรืออาจจะเหนือกว่าศิลปินรุ่นใหญ่ที่มีชื่อเสียง มีประสบการณ์มายาวนาน มันอาจจะสะท้อนว่าผู้ฟังในปัจจุบันเขาให้คุณค่ากับความสามารถที่สดใหม่ แล้วก็ตัวตนที่สัมผัสได้มากขึ้นหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ครับ แล้วก็ประการที่ 3 อย่างที่สื่อหลาย ๆ ที่เริ่มตั้งข้อสังเกตขึ้นมา วันนี้อาจจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยหรือเปล่า กับการเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุด ที่เคยได้รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ของเวทีใหญ่อย่างไทยรัฐอวอร์ด
ใช่ค่ะ มีคนพูดถึงประเด็นนี้เยอะเหมือนกัน
ครับ หรืออาจจะในประวัติศาสตร์วงการเพลงลูกทุ่งไทยเลยด้วยซ้ำซึ่งไม่ว่าข้อเท็จจริงทางสถิติจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องราวของน้องเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วว่า คุณค่าของความพยายาม ความมุ่งมั่น ความดีงามเนี่ยมันยังมีความหมาย มันสร้างแรงกระเพื่อมได้ แล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ในสังคมเรา
พอนึกย้อนไปถึงภาพวันแรก ๆ เลยนะคะ ที่น้องต้นข้าวมาประกวดดวลเพลงชิงทุน อย่างที่บทความเล่าไว้ วันนั้นยังเป็นแค่เด็กหญิงตัวเล็ก ๆ คนหนึ่งที่ดูประหม่ามาก ตื่นเวทีมือที่จับไมค์ยังสั่นอยู่เลยค่ะ
ครับครับจำได้ครับ
แต่พอมาถึงวันนี้ภาพที่เราเห็นคือเด็กสาวคนเดียวกันนี่แหละค่ะที่ยืนอยู่บนเวทีด้วยความมั่นใจมากขึ้นเยอะเลย ถึงจะยังมีความนอบน้อมถ่อมตนเหมือนเดิมนะคะ แต่แววตาการแสดงออกมันฉายชัดถึงหัวใจที่มั่นคงขึ้น ความกล้าที่จะทำตามฝัน ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง
อืม
การเติบโตที่เห็นได้ชัดในช่วงเวลาสั้นๆ แค่นี้มันน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
ครับการเปลี่ยนแปลงการเติบโตที่เห็นได้ชัดเจนขนาดนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่พัฒนาการเรื่องร้องเพลงนะครับ แต่มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง พลังของการไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา และก็ความงดงามของการไล่ตามความฝันอย่างไม่ย่อท้อ ความประหม่าความไม่มั่นใจที่เราเห็นในวันแรกๆนะครับ พอเทียบกับความสำเร็จ ความมั่นใจที่ยังคงความถ่อมตนไว้นะครับ ที่น้องก็แสดงออกวันนี้เนี่ย มันยิ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมด มันดูน่าทึ่ง มีมิติ แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมากขึ้นมาอีก
ค่ะ
มันทำให้เราเห็นว่าศักยภาพของคนเราเนี่ยมันพัฒนาไปได้ไกลจริง ๆ นะ ถ้ามีความฝัน ความตั้งใจแล้วก็ความพยายามที่มากพอ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ แล้วก็ให้ข้อคิดเยอะมากจริง ๆ สรุปแล้วการเดินทางของน้องต้นข้าว สุปรียา จากเด็กหญิงนักร้องเปิดหมวก สู่ระดับประเทศในเวลาไม่ถึงปี เป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยบทเรียนนะคะ ทั้งพลังของความจริงใจ ความซื่อสัตย์ความมุ่งมั่นพยายาม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ส่งผลต่อความรู้สึกของแฟนเพลงจำนวนมาก แล้วก็อาจจะกำลังส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในวงการเพลงลูกทุ่งด้วย
ใช่ครับ แล้วเราอาจจะมองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีกก็ได้นะครับว่าชัยชนะความสำเร็จของน้องต้นข้าวครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จส่วนตัวของเด็กหญิงคนหนึ่งเท่านั้น แต่มันอาจจะกำลังสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาหรือความต้องการลึกๆบางอย่าง ในสังคมไทยณเวลานี้ สังคมที่อาจจะกำลังรู้สึก เหนื่อยล้ากับความซับซ้อน การแข่งขัน ภาพลักษณ์ที่ฉาบฉวยต่างๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็กำลังโหยหาความจริงแท้ ความดีงามที่มันเรียบง่าย เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความหวัง ชัยชนะของน้องเขาจึงเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่า ความดี ความตั้งใจจริง ยังคงมีที่ยืนเสมอ และยังเป็นสิ่งที่สังคมให้คุณค่า แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดตามมากๆเลยค่ะ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามปลายเปิดไว้สักเล็กน้อยค่ะว่า นอกเหนือจากเรื่องรางวัล ชื่อเสียง หรือปรากฏการณ์ความนิยมแล้วเนี่ย การแจ้งเกิดที่รวดเร็วและน่าประทับใจของต้นข้าว สุปรียาครั้งนี้ อาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับค่านิยม ความคาดหวัง หรือสิ่งที่ผู้คนในสังคมไทยกำลังมองหา ให้ความสำคัญเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ โดยสะท้อนผ่านมุมมองของวงการเพลงลูกทุ่ง ซึ่งก็เป็นสื่อบันเทิงที่ใกล้ชิดกับคนไทยมานาน ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง